ทัศน์เนี่ยควรที่จะออกไปหางานทำถ้าเกิดเราทำงานกันสองคนเนี่ยเราจะได้มีเงินมากขึ้นไง
หืมมิ้นทำไมคุณโง่จังเนี่ย ใช้สมองส่วนไหนคิดจะให้คนอย่างผมไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยนะ เมื่อเช้าก็บอกแล้วไงว่าให้ซื้อของดีๆมาฟังไม่เข้าใจเหรอ
ก็เดี๋ยวนี้มันก็อร่อยดีและอีกอย่างมิ้นก็ไม่มีเงินด้วย มิ้นต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเข้าใจกันบ้างสิ
มันไม่ใช่เรื่องของผมถ้าคุณอยากจะประหยัดนะคุณก็ประหยัดไปคนเดียวแต่ผมต้องได้กินของดีๆเว้ย
ทัศน์ มิ้นทำงานหาเงินคนเดียวแต่เราใช้กันทั้งสองคนมันจะไปพออะไรวะ
อ้าวมิ้นข้าวเช้าผมอ่ะ
เสร็จแล้วก็อยู่บนโต๊ะนี่ไง
ข้าวไข่เจียวอีกแล้วเหรอ นี่ผมกินข้าวไข่เจียววันละ3 มื้อจนหน้าผมจะเป็นไข่เจียวอยู่แล้วคุณ
ก็เงินเดือนมินมันยังไม่ออกช่วงนี้เราต้องประหยัดไปก่อนนะทัศน์ไม่งั้นอ่ะเราไม่มีเงินใช้ถึงสิ้นเดือนแน่
ประหยัดอะไรมิ้นนั่นแหละที่ต้องหัดใช้มันน้อยๆหน่อย
มินก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะทัศน์ทัศน์นั่นแหละ ทัศน์เนี่ยควรที่จะออกไปหางานทำถ้าเกิดเราทำงานกันสองคนเนี่ยเราจะได้มีเงินมากขึ้นไง
อีกแล้วคุณชอบพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะผมก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวนี้งานมันหายากคุณไม่เข้าใจผมเหรอ
งั้นเอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวทัศน์เนี่ยมาสมัครงานที่บริษัทมิ้นเดี๋ยวมิ้นจะคุยกับหัวหน้าให้
คุณจะให้ผมอะไปทำงานบริษัทเล็กๆแบบนั้นเนี่ยนะ
แล้วทำไมอะทัศน์เราก็ไปทำงานด้วยกันกลับด้วยกันประหยัดดีออกดีไหมทัศน์
หืมมิ้น ทำไมคุณโง่จังเนี่ย ใช้สมองส่วนไหนคิดจะให้คนอย่างผมไปเป็นลูกน้องเขาเนี่ยนะ
แล้วทำไมล่ะทำไมทัศน์จะทำไม่ได้
ผมเนี่ยจบจากมหาลัยชื่อดังจะให้ไปทำงานแบบคุณเนี่ยนะโห คนอย่างผมอะมันต้องทำบริษัทที่มันใหญ่ๆ ต้องเป็นระดับผู้จัดการนู่นมันจะได้สมศักดิ์ศรี
ก็เพราะว่าคุณคิดแบบนี้ไงแล้วเมื่อไหร่คุณจะหางานทำได้ล่ะ
ไม่มีก็ไม่ต้องทำ
ทัศน์เชื่อมิ้นเถอะไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ
ก็มีแต่พวกโง่ๆแบบเธอเท่านั้นแหละที่ใช้แรงงานมากกว่าสมองอะ ทุกวันเนี้ยก็ต้องมาทำงานแลกกับเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทอยู่นี่ไง
มิ้นไม่คุยกับทัศน์แล้วไปทำงานดีกว่า
เออแล้วก็ตอนเย็นอ่ะอย่าลืมซื้อกับข้าวดีๆมาฝากกันด้วยอ่ะ คนเป็นผัวเมียกันอ่ะหัดใส่ใจกันบ้างนะเว้ย ไอ้กับข้าวชนชั้นแรงงานอย่างเงี้ยใครจะไปกินลงวะ
นี่แกทำหน้าตาแบบเนี้ยแฟนแกไปก่อเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม
ฉันไม่เข้าใจเลยอะทิพย์ ทำไมเขาไม่ยอมทำงาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแต่เลือกงานน่าดูเลยนั่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
ก็กินกินนอนนอนอยู่บ้านให้แกเลี้ยงมันก็สบายดีนี่
แล้วฉันควรทำไงดีอะทิพย์ แกแนะนำฉันหน่อยสิ
เลิกสิจ้ารออะไรถ้าเป็นฉันฉันเลิกจ้ะแกนี่มันเก่งทุกเรื่องยกเว้นเรื่องผู้ชายจริงๆฉันจะบอกแกให้รู้นะไอ้ทัศน์อะจ้างให้ฉันก็ยังไม่เอาเลย
แต่ฉันรักเขานะทิพย์
ฉันถึงได้บอกแกไงว่าแกโง่คนดีๆมีก็ไม่เอาไปเลือกไอ้ผู้ชายหัวแตกแล้วมาทำแฟน
โอ้ย ก็ฉันเลือกไปแล้วนี่ให้ฉันทำไงล่ะ
เลือกแล้วแกก็เลิกได้แกก็ลองมองหาผู้ชายที่มันแบบนิสัยดีๆขยันขยันช่วยกันทำมาหากินนะมิ้นอย่างแกหาได้ไม่ยากหรอก
แล้วใครเขาจะมาสนใจผู้หญิงที่มีสามีแล้วแบบฉันล่ะทิพย์มันไม่มีหรอก
ฟุกไงทำไมแกไม่ลองรับรักฟุกสักทีล่ะเป็นคนขยันแถมยังเป็นคนดีด้วยฉันเชียร์
มานั่งกันอยู่นี่เอง
พูดถึงก็มาพอดีเลย
นี่ครับ มิ้นท์ผมซื้อมาให้ครับมีแต่ขนมที่มิ้นท์ชอบทั้งนั้นเลยนะ
แกก็รับไปเถอะถ้าแกไม่รับฉันรับแทนนะฉันกินเองก็ได้นะ
พอเลยยายทิพย์ แกนี่ตะกะหน้าดูเลย เขาให้คนเดียวจ้า
เอ้ามองหน้ากันอยู่ได้รับสักทีสิ
ขอโทษนะคะแต่มิ้นขอไม่รับนะคะ
เฮ้ยทำไมแกไม่รับล่ะมิ้น
คือมิ้นมีสามีแล้วอะค่ะก็เลยไม่อยากรับของจากคนอื่นเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี ขอตัวก่อนนะ
เวรกรรม ทำใจนะฟุก
โดนขนาดนี้แล้วยังจะมียิ้มอีก
ไม่หรอกครับ การที่มิ้นท์ให้เกียรติสามีทั้งต่อหน้าและลับหลังยิ่งทำให้ผมชอบมิ้นท์มากขึ้นนะครับ
กลับมาแล้วเหรอคุณ ได้ซื้อข้าวมาไหม
นี่ไงซื้อมาให้แล้ว
นี่คุณซื้ออะไรมาให้ผมกินเนี่ย ผมบอกคุณแล้วไงว่าให้ซื้อกับข้าวดีๆมาให้ผม
ก็ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไงคะ
ไม่กิน เมื่อเช้าก็บอกแล้วไงว่าให้ซื้อของดีๆมา ฟังไม่เข้าใจเหรอ
ก็ก๋วยเตี๋ยวนี่มันก็อร่อยดีและอีกอย่างมิ้นก็ไม่มีเงินด้วย มิ้นต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเข้าใจกันบ้างสิ
มันไม่ใช่เรื่องของผม ถ้าคุณอยากจะประหยัดนะ คุณก็ประหยัดไปคนเดียว แต่ผมต้องได้กินของดีๆเว้ย
ทัด มิ้นทำงานหาเงินคนเดียวแต่เราใช้กันทั้งสองคนมันจะไปพออะไรวะ
นี่คือโทษฐานที่คุณกล้าขึ้นเสียงกับผม
ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ทำแบบนี้กับฉันไงคะ
แค่นี้มันยังน้อยไป คนอย่างคุณนะมันต้องโดนอีกทีถึงจะได้จำ นี่คุณจะไปไหน ถ้าคุณไปนะคุณโดนอีกแน่ หยุดผมบอกให้คุณหยุดไงนี่คุณจะหนีผมไปไหนนะ ผมบอกให้คุณหยุดไงคนอย่างคุณนี่มันต้องโดนอีกทีนะ
เอ้ยหยุดด้วยเอ้ย
นี่มึงเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย
หน้าตัวเมียแกกล้าทำร้ายผู้หญิงเหรอ
ปุ๊กช่วยมินด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้เอาแฟนใหม่มาเยอะถึงบ้านเลยเหรอยายผู้หญิงไม่รักดี
แกหยุดว่าเพื่อนฉันหนูนี้เลยนะแกนั่นแหละไอ้เมงดาเป็นผู้ชายภาษาอะไรเกาะแต่ผู้หญิงกิน
ก่ออะไรหุบปากไปเลยนะ มิ้นเดี๋ยวนี้แกสิ้นคิดถึงก็เอายามาเป็นแฟนเลยเหรอ
อาชีพยามแล้วมันยังไงอย่างน้อยเขาก็ขยันทำมาหากิน ดีกว่าคุณที่วันๆเอาแต่ฝันลมๆแล้งๆว่าจะเป็นผู้จัดการบริษัทชั้นนำ <laughs> สุดท้ายก็แบมือขอเงินฉันอยู่ดีอะ
เออมันต้องแบบนี้สิเพื่อนรัก
เป็นผู้ชายมันต้องดูแลผู้หญิงไม่ใช่มาทำแบบนี้
มีผัวโก้แบบฉันไม่ชอบชอบไปเสพสว่าแบบนี้เหรอ
ก็ตรงไหนก็ตรงที่ตัวเองมโนว่าเป็นผู้จัดการบริษัทชั้นนำน่ะเหรอ <laughs>
คนเกาะเมียกินแบบแกเนาะฉันกล้าพูดเนาะไปกระดากปากบ้างไง
นี่พวกแก
ทำไม ถอยไปเลยนะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีกอะ
เก็บเสื้อผ้าแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะทัศน์ เราพอกันแค่นี้เหอะ
เออแล้วก็อย่าสมสารกลับมาหาผมก็แล้วกัน
ไม่มีวันนั้นหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาฉันทนมามากพอแล้ว
เพื่อนฉันไล่แล้วอะไม่ได้ยินเหรอไปสิชิว
เออไปก็ได้ฝากไว้ก่อนกันแล้วกัน
ๆถึงหน้า
ไม่เป็นไรนะมิ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านพ้นไป